ครับเข้าสู่ช่วง The Investor ครับ ตอนนี้เรากำลังนั่งอยู่กับนายแพทย์อนันต์ข้อมงคลอุดมครับ สวัสดีครับ คุณหมอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของนักลงทุนนะคะเป็นคุณหมอแต่ว่าเป็นนักลงทุนในตลาดหุ้นด้วยนะคะต้องถามก่อนเลยค่ะว่าตอนนี้คุณหมอทำอะไรอยู่บ้างคะ
ครับ ใช่ครับ
ก็เป็นหมอด้านผิวพรรณครับแล้วก็
ค่ะ
อืมครับ
เป็นนักลงทุนด้วย
อ๋อ
ครับ
อืมครับ
ทำสวมหมวกสองใบเลยนะคะ
อืมครับ
ค่ะอย่างนี้แบ่งวิธีการบริหารเวลายังไงคะ
ก็ของผมเนี่ย ผมจะเทรด full time ก็วันที่ผมว่าง วันที่ไม่
ค่ะ
อืมครับ
ทำงานนะครับ
ครับ
ส่วนวันที่ผมทำงานเนี่ยผมก็จะดูแล้วเป็นลักษณะของการ run trend
อืมครับ
อาจจะเทรดบ้างแต่ว่าจะไม่เฝ้าติดติดๆใช่ครับ
อืมครับ
อืม
เพราะว่าสไตล์ของผมเนี่ยจะไม่ได้เล่นสั้นมากเกินไป
ค่ะ
อืมครับ
ใช่ครับ
อืมเอ๊ะคุณหมอที่เรารู้จักส่วนใหญ่จะเป็น
ค่ะ
วี ไอ ซะส่วนใหญ่ อันนี้คุณหมอเล่นเป็นแนว
ครับ เล่นเป็นแนว
แนว
System Trade ครับ
System Trade อืมครับ
ครับ คำว่า System Trade
System Trade คือครับ
คือคือการวางระบบ
อืมครับ
เทรดที่ได้กำไรมาก่อน ซึ่งจะถูกพิสูจน์จากสมมุติฐานในอดีต
ครับ
แล้วก็ต้องมีองค์ความรู้มาก่อน หลังจากนั้นเราจะทำ
ครับ
back testing ก็คือพิสูจน์กับอดีตว่าไอ้วิธีที่พูดมาเนี่ยยี่สิบสามสิบ
อืมครับ
ปีจะกำไรแค่ไหน
อืมครับ
แล้วก็นำมาใช้จริง
อ๋อครับ
ใช่ครับ
ค่ะซึ่งวิธีการที่ว่านี้คุณหมอมีการคิดมาหรือว่ายังไงคะ
อืมครับ
จริงๆคำว่า System Trade เนี่ยเป็นปรัชญาการลงทุนของ hedge fund เลย
อืม
ค่ะ
เขาจะวิเคราะห์ได้
ครับ
สอง อย่างอยู่แล้วก็คือใช้ discretionary กับ systematic ฝั่ง discretionary ก็คือการตัดสินใจหน้างานเนี่ยจะใช้คนตัดสินใจ
ครับ อืมครับ
แต่ถ้า
ค่ะ
systematic เนี่ยใช้คนวางระบบก่อน
อืมครับ
อืม
ด้วยองค์ความรู้ที่มีด้วย advantage ที่มีวางระบบให้ดี แล้วจากนั้นคนก็จะ follow ระบบอย่างเดียว
ค่ะ
คนมีหน้าที่ในการพัฒนาระบบ
อืมครับ
ค่ะ
อืมครับก็คือ
ครับ
ซึ่งซึ่ง
มันก็จะต่างกับแนวเทคนิคตรงที่ว่าอ่ะที่เขาบอกว่านักลงทุนแนวเทคนิคมือใหม่บางคนเข้ามาเนี่ยก็จะเข้าแต่เทคนิคโดยที่เราไม่ได้มีการ backtest อะไรเลยดังนั้นเนี่ยเราเข้าออกเข้าออกมันก็จะมีอารมณ์เข้าไปเกี่ยวข้องแต่
ใช่ครับ
ค่ะ
System Trade จะไม่จะมีการ
ไม่มีอารมณ์ advantage ที่สำคัญที่สุดของ
อืมครับ
System Trade คือตัดอารมณ์หมดเลย
อืมครับ
อืม
เมื่อเราคิดว่าวิธีของเราได้กำไรเนี่ย เราก็จะทำกำไรทำกำไรคือทำ
แน่นอนละอ่าครับ
follow ระบบ
ครับ
ของเราอย่างเดียวเลย
อืมครับ
ครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าหยุดอยู่ตรงนั้นได้เราก็ต้องมีการพัฒนาต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
อืมครับเพราะ
ใช่
และอย่าง
บรรยากาศมันก็เปลี่ยนไปเนาะ
ใช่ครับ
ตัวของ
อืมครับ
System Trade ที่แตกต่างกันทั้งสองแบบที่อธิบายเมื่อสักครู่นี้นะคะ ของคุณหมอใช้วิธีแบบไหนคะ
คือ System Trade เนี่ยของผมจะใช้ทั้ง Fundamental ทั้ง Technical
ค่ะ
ครับ
ใช่ครับ
ยังไงคะ
ก็คือเรื่องของ Fundamental ก็คือปัจจัยพื้นฐานของเศรษฐกิจไทย
ครับ
เศรษฐศาสตร์มหภาค แล้วก็เรื่องของ
อืม
Technical คือกราฟราคา
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยผมจะเน้นไปทางด้าน Technical มากกว่า
อืมครับ
เน้นที่จะแต่ว่า Fundamental ก็จะดูด้วยครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็คืออาจจะเอาค่าพวก พี อี อะไรพวกนี้มาใส่แล้วก็แล้วก็ค่อยเอาตัวกราฟมาจับในช่วงของการตั้งต้นอ่าฟอร์มตัวของกราฟอะไรพวกนี้นะครับ
แม่คิดด้วยครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ แต่ของผมเนี่ยจะดูจาก มหภาคแล้วก็ Top Down Analysis มาหาตัวหุ้น
ครับ อืมครับ
คือผมจะซื้อหุ้นก็ต่อเมื่อมหภาคนี่ต้องดีก่อน
อืมอืมครับอืมครับถูกเนาะ
ใช่ครับ ค่า
<laughs> ครับ
ค่ะ
อัตราค่าเงินบาทก็ต้องแข็งขึ้นก่อนครับ
อ่าครับ อืม
SET Index ก็ต้องมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นหลังจากนั้นก็จะมาเลือกเรื่องของ
อ๋อครับ
sector ที่ลงทุนแล้วก็เลือกเรื่องของหุ้นรายตัว
อ๋อ
อย่าง
ค่ะ
ครับ
อย่างช่วงที่คุยเนี่ยตลาดจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ช่วงนี้ผมจะไม่ซื้อหุ้น
อืมครับ อืมครับ
ค่ะ
ผมจะ short ที เอฟ อี เอ็กซ์ ไปเรื่อยๆ short SET ห้าสิบ
ครับ
Index Future
อืม
อืม
ใช่
ครับอ๋อเล่น ที เอฟ เอ็กซ์ ด้วย
ใช่เล่น ที เอฟอี
ค่ะ
เอ็กซ์ผมเล่นที
อืมครับ
เอฟ อี เอ็กซ์ กับหุ้นครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
ครับ
แล้ววิธีการเลือกอุตสาหกรรมแล้วก็เลือกหุ้นมีหลักในการเลือกยังไงคะดูอะไรบ้างคะ
อืมครับ ครับ
ถ้าเป็นเรื่องของเทคนิคเนี่ยครับ
ค่ะ
ดูเรื่องของกราฟที่มีแนวโน้มยกตัวแล้วก็ volume มาตรงนั้นเราจะสน
อืม ครับ
อืม
ครับ แล้วก็เรื่องของการเคลื่อนที่พร้อมกันของหุ้นใน sector เดียวกัน
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
อ๋อไม่มีไม่ได้มีตัวไหนตัวหนึ่งที่เด่นขึ้นมาอะไรพวกนี้แต่เราเอาเป็นกลุ่มว่ากลุ่มเนี้ยมันขึ้นอ่ามีโอกาสเติบโตเราก็มาเล่นเลือกเออครับ
ใช่ ใช่ครับ คือการเลือกอาจจะเลือกรายตัวแต่ว่าถ้าหากมีการขึ้นทั้งกลุ่มเนี่ย
ครับ
จะดี
อ๋อครับ
ตรงนั้นจะดี
อืม
ครับ
ค่ะ
และในส่วนของกราฟเทคนิคเนี่ยเราเอาเราเอา indicator ตัวไหนมาจับเป็นหลักไหมครับ
โดยทั่วไปผมจะดู อี เอ็ม เอ กับดู Sto
อ๋อครับก็เล่นตามแนวโน้ม
อี เอ็ม เอ กับ Sto ครับ
อืมครับอี
ครับ
เอ็ม เอ เท่าไหร่บอกได้ไหมครับ
ระยะระยะผมประมาณ
<laughs> แอบกระซิบ
ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ
ค่ะ
อืมฮึครับอืม
วิธีการใช้เป็นยังไงคะอธิบายคุณผู้ชมทางบ้านฟัง
ใช่
ครับ
นิดนึงนะคะว่ามันคืออะไรแล้วก็มันจะช่วยยังไงบ้าง
อืม
คำว่า อี เอ็ม เอ เนี่ยหมายถึงค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่แบบ exponential
ครับ ครับ
ค่ะ
คือมันจะบอกเรื่องแนวโน้มได้ดี สมมุติว่ากราฟหุ้นขึ้นขึ้นกราฟหุ้นเนี่ยจะขึ้นขึ้นลงลงกราฟ SET Index จะขึ้นขึ้นลงลงแต่อีเอ็มเอ
อืมครับ
เนี่ยเป็นการ smooth ให้การขึ้นลงของมันเนี่ย smooth ขึ้น คือสามารถดูแนวโน้มการขึ้นลงได้ชัดเจนมากขึ้น
ครับ
ห้าวันย้อนหลังแบบ
อืมครับ
ค่าวันย้อนหลังถ้าเส้นนี้ขึ้นมาอย่างเรื่อยๆ
นั้นค่ะ
ขึ้นมา smooth ดีเนี่ยก็จะถือว่ามีแนวโน้มขึ้น
ครับ
เป็นขาขึ้น
ครับ
เป็นขาขึ้นโดยทั่วไป
แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าเกิด
ใช่ ถ้า
ดิ่งลง
อี เอ็ม เอ ดิ่งลงก็คือขาลง
อืมครับแล้ว
อ๋อค่ะ
อี เอ็มเอ ที่เลือกใช้ก็คือห้า อี เอ็ม เอ ห้า
ใช่ครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
ในเรื่องของ
เป็นกราฟ day แล้วป่ะครับ
ในเรื่องของกราฟ day ครับ
กราฟ day อ๋อครับเพราะว่า
ค่ะ
ใช่ครับ
พวกกราฟพวกนี้เนี่ยแท่งเทียมพวกเนี้ยบางทีมันมีขยับขึ้นขยับลงหลอกตาเราเราเอาเอา
ใช่ครับ
อี เอ็ม เอ มาจับมันจะ smooth กว่า
อี เอ็ม เอ มันจะ smooth เลย จะ smooth เลย
เป็นค่าเฉลี่ยแบบนั้น
แล้วใช้เป็นการ
เป็นค่าเฉลี่ย
เลย
ตัดกันไหมครับตัดกันของเส้น
เคลื่อนที่
อี เอ็ม เอ อีกเส้นหนึ่งใช้อะไรครับ
ตอนนี้ที่ใช้อยู่จะดูราคากับดู อี เอ็ม เอ
อืมครับ
ค่ะ
ครับครับ
อ๋ออ๋อใช้เป็นราคากับ อี เอ็ม เอ เลย
ใช่ อันนี้ก็คือปัจจัยที่ต้องมี
อืมครับ
แล้วก็จริงๆ
ครับ
ผมจะมีปัจจัยเสริมเป็นเรื่องของค่าเงิน
อืมครับ
ค่ะ
ต้องแข็งขึ้น
อ๋อครับ
ต้องแข็งขึ้น แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านในกลุ่มทิปเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ไทยแลนด์ อินโดฟิลิปปินส์ก็ถ้าขึ้นพร้อมกับเราด้วยก็ยิ่งยืนยันเข้าไป
ครับ อืมครับ
ใช่ครับ นี่คือเทคนิคที่ผมดี
แต่ช่วงนี้มันมีขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงอะไรเงี้ยครับเรา
ค่ะ
ใช่ครับ
จะมอง
ทำไมถึงใช้ตัวค่าเงินมาเป็นปัจจัยในการตัดสินใจซื้อหุ้นด้วยอะคะ
เพราะจากการศึกษาเนี่ยเราพบว่า หุ้นจะขึ้นเมื่อเงินบาทแข็งค่าขึ้น
อืม
ค่ะ
อันนี้คือเป็นการศึกษาเลย
ครับ ครับ
ครับ ไม่ได้ผมคิดเอง
เพราะฉะนั้น ช่วงนี้เทรนด์บาทไทยแข็งค่าปุ๊บคุณหมอก็จะเข้าไปซื้อหุ้น
ใช่ ใช่ช่วงไหนที่บาทไทยแข็งผมก็ซื้อแต่ช่วงที่อ่อน
ค่ะ แล้วเวลาขาย
อืม
จะขายตอนไหนคะ
เวลาขายก็คือดูแนวโน้มกราฟที่มันดิ่งลง
ครับ
ครับ
ค่ะ
ใช่กราฟไม่สวยคือไม่ใช่ไม่ใช่หาขาขึ้นแล้วก็ขาย
อืม เริ่มหักหัวลง อืมครับ
ค่ะ
อืมครับ
ใช่ แต่ผมจะมีการ short ตามก็คือดูว่า โอกาสลงเนี่ยเยอะผมก็จะ short ตาม
อ๋อครับ
อืม
นี่เหมือนกัน
ก็คือจริงๆการเล่นแนวโน้มจะง่ายตรงเรื่องของการอย่างยกตัวอย่างเช่นบางคนเนี่ยใช้
ค่ะ
อี เอ็ม เอ กับตัดกับ อี เอ็ม เอ พอคราวนี้เนี่ย
ค่ะ
อี เอ็ม เอ น้อยตัดลง อี เอ็ม เอ มากก็แนวโน้มเกิดละว่าเป็นขาลงบางคนเขาเล่นอะไรไม่เป็นเขาก็เปิด short เลยเพราะ
อืม
run ไปจนกว่ามันจะตัดขึ้นก็แค่นั้นเองครับคล้ายๆแบบนั้นครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วส่วนเรื่องของแนวโน้มค่าเงินบาทที่อ่อนค่าล่ะคะมีผลในการตัดสินใจในการขายหุ้นไหมคะ
มีผลแน่ๆครับ แนวโน้ม
ค่ะ
อืม
ค่าเงินบาทไทยที่อ่อนค่ามากเกินไปและอยู่ในแนวโน้มที่กำลังอ่อนเนี่ย
ยังไงคะ
จะมีโอกาสสูงมากที่ หุ้นจะลดลง ดัชนีหุ้นจะลดลง
ครับ
หุ้นรายตัวจะลดลง
ครับ
ค่ะ
ใช่
แล้วถ้าสมมติว่าเงินบาทอ่อนค่าแต่แต่ว่าหุ้นของคุณหมอเนี่ยยังไม่ตัด
ตรงนั้น
อี เอ็ม เอ เลยหรือว่าคือยังไม่มีสัญญาณขายหรือคุณหมอขายไหมคะ
ถ้ามหาภาคไม่ดีผมก็จะไม่ลงทุน
ค่ะก็
อืมครับ
ใช่ครับ
คือขาย play safe ไว้ก่อน
ใช่ แต่ทุกอย่างที่พูดมาคือจริง
ค่ะ
ๆ มันมีรายละเอียดมากกว่านี้ รายละเอียดคือ
อืมใช่ใช่ครับใช่
คือเยอะกว่านี้พอสมควร อันนี้คือผมพูดให้เห็นตัวอย่างง่าย ๆ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ทุกอย่างที่พูดก็คือต้องอยู่บนพื้นฐานของการพิสูจน์สถิติมาก่อนว่า เราทำมาแล้วเนี่ยมันกำไรจริง
ค่ะ
มันชนะกี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ มันชนะกี่เปอร์เซ็นต์มันต้องบอกได้
อืมครับ ครับและดังนั้นเราก็จะเลือก
ครับ
trick อันนั้นเนี่ยมาใช้กับระบบอ่ามาใช้วางเป็นระบบของเรา
มาเป็นระบบของเรา
อืมครับ
ค่ะ
แล้วก็การทำลักษณะนี้เนี่ยเราต้องมอนิเตอร์ตลอดว่า
อืมครับ
ตอนนี้เนี่ยเราทำกำไรได้ดีอยู่
อืมครับ
เราต้องจด Excel ตลอดเลยว่า
ตรงตามที่นั่นหรือเปล่า <laughs> อ่าครับ
ตอนนี้ดีอยู่หรือว่า
ครับ
ดีอยู่เท่าไหร่ ชนะตลาดเท่าไหร่ อย่างน้อยเนี่ยเราต้องชนะตลาดชนะคนอื่น
ครับ อืมครับ
ถ้าทำทำแล้ว
ค่ะ
ได้เท่าเท่าตลาดเนี่ยมันก็ไม่รู้จะทำไปทำไม
อืมครับ อืมครับแล้ว
ครับของผมเน้น
ค่ะ
จริงๆ
ทำกำไรเรื่อยๆ
ครับในส่วนของการเลือกหุ้นเนี่ยคุณคุณหมอมี ทริคอะไรพิเศษไหมครับว่าเอ๊ะตัวส่วนตัวเราดูพื้นฐานก่อน
ใช่ครับ
หรือแล้วก็ดูในส่วน
ค่ะ
ดูในคน
ไหนบ้างครับอะไรคล้ายๆแบบนั้น
ถ้าถ้าพูดถึงในส่วนของพื้นฐาน
อืมครับ
ผมก็จะดู earning กับดู cash flow
เป็นยังไงคะต้องต้องเป็น
อืมครับเป็นยังไงเอ่ย
earning ก็คือ
ต้องมีหลักเกณฑ์ยังไงคะสองตัวนี้
ก็คือกำไรของบริษัทเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็ควรจะเกิด กำไรควรจะเพิ่มขึ้น
ค่ะ
อืมครับ
ใช่ครับ แล้ว cash flow เนี่ยควรจะดี
เพิ่มเท่าไหร่คะ
ก็เติบเติบโตดีครับ
ค่ะ
อยากให้
ใช่
มีเปอร์เซ็นต์ในใจไหมคะว่าต้องประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
เติบโตอย่างต่อเนื่อง
อะไรยังไง
ก็ไม่ควรจะต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี
ค่ะ
อืมครับ
ใช่ถึงจะเข้าไปซื้อหุ้น
ตัว earning กำไรนะคะ
แล้วก็ earning กำไรครับ แล้วก็
cash flow
cash flow
ต้องเป็นยังไงคะ
cash flow ก็ก็ดีเทียบกับอุตสาหกรรมเดียวกัน
ค่ะ cash flow คืออะไรแล้วก็มันต้องมีคุณสมบัติแบบไหนที่เรียกว่าจะเป็นหุ้นดีอะคะ
อืมครับ
cash flow คือกระแสเงินสด
ค่ะ
ของบริษัท
ครับ
บริษัทที่สามารถ รับเงินจากภายนอกมาได้ดีเนี่ยถือว่าถือว่าเป็นบริษัทที่ดี
อืม
แล้วก็คือเขาทำเงินได้เมื่อเขาทำเงินได้ราคาหุ้นของเขาก็จะมีโอกาสปรับเพิ่มขึ้น
ครับ
ค่ะ
อืมครับ
ใช่
ก็แปลว่าไปแกะมาจากงบเลยว่ารายได้เนี่ยมันมี
ครับ ไปแกะมาจากงบ
ค่ะ
นะรายได้เนี่ยมาจากอะไรรายได้จากการบริการรายได้
ใช่ครับ
อืม
จากอะไรมากกว่ากันอะไรอย่างนี้
ทำไมถึงถึงให้ความสำคัญ cash flow มากๆอะคะ
มีผล ต่อการปรับเพิ่มขึ้นของราคาหุ้นครับ
ค่ะ
อืมครับ
ใช่ คือ ผมพิสูจน์มาแล้วย้อนหลังมาสิบปียี่สิบปีก็พบว่าไอ้หุ้นกลุ่มนี้จะจะดี
อืม อ๋อ
อืม
เทียบกับหุ้น
หุ้นประเภทแบบนี้ที่
เทียบกับหุ้นโดยรวม
ค่ะ
อืมครับ
ใช่ cash flow ดีก็ดี
ค่ะ
แล้วหลังจากที่เราเลือกหุ้นด้วยพื้นฐานได้เรียบร้อยละเราจับขั้นตอนต่อไปเราจับด้วยอะไรต่อครับ
เทคนิคอล
เทคนิคอลเลย
เทคนิคอลกราฟผมผมจะเน้น
ครับ
trend following
อืมครับ
คือ
ค่ะ
คือต้องมีเรื่องของ อี เอ็ม เอ ก็ต้องขึ้นไปแล้วก็
อืม
break high เดิม
อืมครับ
ต้องมีการ break high เดิมได้แต่ว่า
ครับ
จุดที่เราซื้อเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องจุดสูงสุดคือเบรกแล้วอาจจะไม่ซื้อแต่ว่าเราเบรกแล้วเราอาจจะย่อลงหน่อยแล้วเราซื้อก็ได้ buy on dip ก็ได้
อ๋อ ครับ อืมครับ
เขาเรียกว่า buy on dip ครับ
อ๋อครับใช่ใช่เพราะมีหลายตัวที่พอเบรกปุ๊บพอเข้าไปตามปุ๊บมีการย่อลงมาให้เราตกใจเล่นอีก
ครับ ใช่ครับ เราจะรอจังหวะย่อก่อนแล้วเข้า
อืมครับ อืมครับ ย่อนี่ใช้อะไรจับครับ <laughs> เริ่มขโมยวิชาไปเรื่อยๆครับ
เออแล้ว ย่อก็คือ
อ่ะสมมุติว่าพอมัน
คือ
break high ปุ๊บอ่ะมันย่อลงมานี่เราใช้
คือใช้ตีฟีโบช่วยใช่ครับ
มี ใช้ตี Fibo อ๋อครับอืม
ใช่ครับ
อืมก็ดูแนวรับอะไรพวกนี้ของ
ค่ะ
Fibo ไปคล้ายๆกัน
ค่ะ
แล้วเรื่องของดุลยภาพระหว่างตัวหุ้นก็มีผมจะอธิบายว่าสมมุติว่า
ครับ
เอส ซี บี กับ บี บี แอล เนี่ยมันวิ่งด้วยกันมันจะมีเรื่องของ
อืมครับ
มันจะมีเรื่องของดุลยภาพของมันคือ พูดว่าเป็นอัตราส่วนก็ได้จริงๆมันมีหลายวิธีที่คิดดุลยภาพแต่ถ้าให้เห็น
ครับ ครับ
คือคือต้องเป็นหุ้นในอุตสาหกรรมเดียวกันใช่ไหมคะ
ถ้าให้เห็น ใช่ครับใช่ครับ
อืมครับ
ค่ะ
แต่ถ้าให้เห็นภาพจริงๆก็คือพูดพูดเรื่องของอัตราส่วนคือผมพูดให้ง่ายนะ
ค่ะ
อ่าครับครับ
ก็คือ อยู่ดีๆ บี บี แอล ขึ้นแต่ เอส ซี บี ตกลงแต่
อืม
อืม
ตกลงในอัตราที่ ไม่มากอย่างนั้นเราจะถือว่า
อืม
เอส ซี บี ที่ที่ตกลงเนี่ยมันบางเราจะถือว่ามันราคาถูก
อืมครับ
ได้ตรงนี้อาจจะเป็นโอกาสที่เราจะซื้อได้
อ๋ออ่าฮะครับ
ค่ะซึ่งซึ่ง
เรื่องของดุลยภาพของมันที่เปลี่ยนแปลงไป
ดุลยภาพของหุ้นที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกัน
ใช่ครับ
ซึ่งเราเอาไปใช้กับได้ทุกอุตสาหกรรมปะคะ
ได้ทุกอุตสาหกรรมครับ
อ๋อ
อืมครับ
ใช่แต่
แล้วเราจะหา
ก็ต้องมี
ราคาดุลยภาพได้ยังไงอะคะ
ก็ต้องมีการพิสูจน์ก่อนว่ามันมีดุลยภาพระยะยาวกันจริงแล้วก็มีเรื่องของการใช้คณิตศาสตร์เข้าไปจับ
ครับ
ว่าไอ้
อืม
มันเกิดดุลยภาพนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
อืมครับ
ไม่ใช่มโนกันเอาเองอย่างนั้น
เออครับเพราะจริงๆ
ใช่
นะคะ
เรื่องคุณหมอเลือกจากนู่นอ่าเลือกจากกลุ่มอยู่แล้วอย่างที่บอกตอนแรกว่าถ้ากลุ่มไหนดีเราค่อยไปดูเชื่อว่าอ่าถ้ากลุ่มไหนเติบโตพร้อมๆกันแล้วเราค่อยไปดูว่ากลุ่มเนี้ยมันไปแน่นอนแล้วเราก็ค่อยเลือกหุ้นที่มันเริ่มมีการตกลงมาผิดปกติกว่าตัวอื่นเขา
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ใช่
ไม่คิดว่ามันเป็นปัจจัยภายในเหรอครับ
ก็มีโอกาสครับคือแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อมีโอกาส
เนี่ย คือพูดถึงโดยภาพรวมเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์การผิดดุลยภาพเนี่ยเกิดจาก
ครับ
mispricing
อืมครับ
แต่ว่าไม่มีอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่อาจจะปัจจัยภายในที่มันเปลี่ยน
อ๋ออ่าครับอันนั้นก็ต้องเช็คข่าวอะไร
คือโดยทั่วโดยโดยทั่วไปเนี่ยมันจะมันจะไม่ใช่ปัจจัยภายใน
อืมครับ
ครับ
ค่ะ ก็แสดงว่าถ้ามัน
อืม
mispricing จริงเราสามารถที่จะทำกำไรจากส่วนต่างในช่วงจังหวะเวลานั้นๆได้
ใช่ครับ
ครับ
นะคะ ก็จะต้องอาจจะเป็นลักษณะของการ trading แบบนั้น
ใช่ trading
ครับ
นะคะ
อืม
ครับ
แล้วทีนี้เรื่องของการมองกลุ่มอุตสาหกรรมหรือ
ครับ
megatrend ต่างๆ คุณหมอมีในใจไหมคะว่ามีเทรนด์ไหนที่น่าเฝ้าติดตามหลังจากนี้ในอนาคต
น่าเฝ้าติดตามตอน ตอนตอนนี้ผมยังไม่ไม่เฝ้าไปที่หุ้นรายตัวเลยผมดัก short ที เฟก ณ
อ๋อ
ค่ะ
เวลานี้ ณเวลานี้ก็เลย
แปลว่าตอนนี้มองตลาดลงแน่นอน
ก็เลยผมมองลงอยู่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
short
แล้ว
ครับ
มาตั้งแต่สองสัปดาห์ก่อน
โอ้โห
ค่ะ
ก็ได้กำไรดีครับ
ครับ
ค่ะ
อืมครับ
ได้กำไรดี
เรื่องของการบริหาร portfolio ล่ะคะ บริหารยังไงคะ
ครับ
มีการแบ่ง
เรื่องของ
เพราะว่าเห็นมีทั้ง ที เฟดด้วยมีทั้งหุ้นด้วย
ทีเฟกกับหุ้น
ลงทุนตามระบบด้วย
ครับ
คือเรื่องของ money management เนี่ย
ค่ะ
ครับ
โดยทั่วไปผมจะ การถ้ามองในเรื่องของหุ้นเนี่ยผมจะ
ครับ
ลงทุนหุ้นหุ้นไม่ต่ำกว่า ห้า ตัว
อืมครับ
ค่ะ
ครับ จะมีการกระจายพอสมควร
อืมครับ
ครับ เรื่องของถ้าเรื่องของ ที เอฟ อี เอ็กซ์ เนี่ย
ครับ
ผมก็จะ ลงทุนโดยคือไม่ได้ leverage มากเกินไป คือรับความคือพูดถึงเรื่องความเสี่ยง
ครับ
ผมจะไม่ได้เสี่ยงเยอะ
ไม่ได้ overtrade
ครับ
ไม่ได้ over trade
อืม ครับ
ค่ะ
เพราะเรื่องของ
อืม
ที เอฟ อี เอ็กซ์ เนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่าเป็น advantage หรือ disadvantage ก็ได้ แต่สำหรับมือใหม่นะสิ่งที่ต้องระวังก็คือ
ค่ะ
การ over trade คือ
ครับ
ที เอฟ อี เอ็กซ์ มันเงินล้านหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันสามารถเทรดได้ สิบ ล้าน
อืมครับ
ค่ะ
ครับ ซึ่งมันไม่เหมาะกับการบริหารความเสี่ยง เราจะไม่ทำอย่างนั้น
อืมครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าเวลาเราได้เราได้เยอะก็จริง แต่เวลาเราเสียนี่เราหน้ามืดกันเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็จะ overtrade ได้
ใช่ครับ
ใช่เพราะบางคนก็วางเงินเท่านี้ก็เล่นเต็มจำนวนเลยเพราะว่าอยากจะได้ให้เร็วแต่พอลงมาปุ๊บก็กินเงินเราไปเร็วเหมือนกันดังนั้น
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ผิด
เนี่ยเงินไม่พอให้กินอีก
ใช่ใช่ครับ
ช่วงสวิงแคบไปอีกอะไรอย่างนี้ครับอันนี้ทีเฟกก็เล่นตามแนวโน้มหรือเปล่าหรือเปล่าครับ
ค่ะ
ใช่ผมเล่นเป็นแนวโน้มครับ
อ๋อเหรอครับอืมมีหน้าถือยาวได้
ครับ อาจจะมี swing trade บ้าง แต่ว่า
อืมครับ
โดยหลักๆเนี่ยจะเป็น trend following
อืมครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
อืมแล้วทีเฟกนี่ผมนึกว่าต้องเล่นเร็วกันตลอดอ๋อไม่ใช่
สามารถถือข้ามได้
ครับ ถือข้ามได้ด้วย
ในจังหวะที่เรามอง
ว่า
ชัดเจนว่ามันกำลังจะลงครับ
แล้วมองมองจากกราฟ ที เฟก เลยหรือว่าไปมองจากกราฟเซตครับว่าว่ามองว่าจะลง
ผมใช้สองกราฟเลย
สองกราฟเลย
ใช่ครับ
ครับแล้วก็จับด้วย
ค่ะ
ใช่
แนวโน้มเช่นพวก อี เอ็ม เอ อะไรพวกนี้
ใช่ครับ
อืมครับ
ใช่แต่
ค่ะ
ที เอฟ อี เอ็กซ์ จะมีเรื่องเรื่องความผันผวนที่สูงกว่าเซ็ต
อืมครับ
กราฟมันจะ ไม่เหมือนกันซะทีเดียว
อืมครับ
ค่ะ
ใช่ที่
ดังนั้นต้องเป็นเน้นในเรื่องของ มันนี่เทรนแล้วก็
เทคนิค แล้วก็
money management
Money Management ครับ
ต้องวางเงินให้เยอะกว่าที่เราจะเล่นอืมครับ
ครับ
ค่ะ
อืมครับ
แล้วคุณหมอเองเอ่อคือเป็นคุณหมอด้วย เป็นนักลงทุนด้วยนะคะ แล้วก็มีการบริหารจัดการชีวิตยังไงคะ เผื่อคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยอยากจะมีอาชีพด้วย
ครับ
แล้วก็เป็นนักลงทุนด้วย
ครับ
เราก็ต้องเต็มที่กับทุกสิ่งที่ทำแล้วก็จัดสรรเวลาให้ดีครับ
ครับ
ค่ะ
คือ งานทุกอย่างเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จก็คือต่อเมื่อเราเต็มที่กับมัน แต่ว่า ก็ต้องคือต้องจริงจัง คือผมเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยตอนตอนกลางคืนเนี่ยบางคืนก็ดูดูกราฟจนหลับไปกับคอมพิวเตอร์ก็มี
ครับ ครับ อืมครับ
<laughs>
ใช่
ค่ะ
ครับ
แต่ก็ไม่ได้หักโหมมากเกินไป
ครับ
ค่ะ
คือคืออันนี้ก็ถือว่าเรามาทำเงินเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจริงจัง
ครับ
ผมก็ทำงานเป็นหมอคือแบ่งเวลากัน
อืมครับก็คือ
ค่ะ
ครับ
ยังยังคงยึดยึดอาชีพหลักเดิมอยู่อาชีพเดิมเป็นหลักอยู่นะครับ
ใช่ครับ คือตอนนี้ก็ ถ้ามองเรื่องของรายได้เนี่ย
ครับมาจาก
การลงทุนก็ก็เป็น อีกหนึ่งอาชีพหลักอีกหนึ่งอาชีพหลัก
เนี่ยแหละที่ผมจะถามว่าจริงๆแล้วรายได้มาจากทางไหนมากกว่ากัน
ค่ะ
ครับ
<laughs> แต่ไม่กล้าถาม
ครับ
<laughs> ครับ
ค่ะ
ครับ
อืมครับเพราะว่าจริงๆหลายๆคนจ้องแต่จะเป็น
ก็น่าจะมา
full time trader อย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ครับ
จะเอาลาออกจะลาออกผมว่ามีความเสี่ยงสูงนะถ้าเรายังไม่แม่นพอนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ประสบการณ์ที่ล้มเหลวนะคะ หรือว่าประสบการณ์ที่เป็นข้อคิดที่เคยเจอมาในตลาดหุ้น แล้วอยากจะแชร์คุณผู้ชมทางบ้านได้รู้ คุณผู้ชมจะได้ไม่ทำตาม คุณหมอเคยเจอประสบการณ์อะไรที่ไม่ดีมาบ้างคะ
ครั้งแรกที่ผมเข้ามาตลาดหุ้นเนี่ย ผมเข้ามาตอนเซ็ตสูงสุดพอดี
อืมครับ
พันหกพอดี
ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ย มั่นใจมากเกินไป ถ้าให้ผมแชร์ก็คือ อย่าคนที่เข้ามาใหม่เนี่ย อย่าเพิ่งมั่นใจมากๆก่อนคือเข้ามาเนี่ยเข้ามาศึกษาให้ดีก่อน
ครับ อืม อืมครับ
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็เรื่องของ ตอนนั้นผมไม่ได้ดูกราฟเทคนิคเป็นเรื่อง Set Index ผมไม่ได้ดูเป็นว่าเทคนิคเป็นยังไงแนวรับแนวต้าน
ค่ะ
อี เอ็ม เอ ตัดลงตัดขึ้น คือผมก็อยากให้คนที่จะเริ่มเนี่ยศึกษาเรื่องเทคนิคให้ดี
อืมครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็เรื่องปัจจัยมหภาคว่าอะไรบ้างที่จะมากระทบ Set Index
ครับ
เราก็ศึกษาให้ดีก่อนก่อนที่จะเข้ามาลงทุน เมื่อลงทุนแล้วก็ต้องจริงจังครับจะเล่นๆไม่ได้
อืมครับ
ถ้าเราจะอยู่รอดเนี่ยเราก็ต้องมีอะไรที่เหนือกว่านักลงทุนในตลาด
อืมครับ
อะไรที่เท่าๆเขาเนี่ยเราคิดว่าเราดูมาพอแล้วแต่ว่าดูได้เท่าๆเขาเนี่ย มันมักจะทำเงินไม่ได้
ครับ
อืม
อย่างน้อยต้องมีอะไรเหนือกว่าชาวบ้าน
ค่ะ
ครับเพราะอย่างที่บอกว่ามันเป็นคำแนะนำของทั่วไปว่าเวลาเข้าตลาดเนี่ยเราต้องมีความรู้ก่อนใช่ไหมปุ๊บ
ครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ก็เพิ่งเจอน้องกลุ่มหนึ่งก็มาถามบอกเริ่มต้นเล่นหุ้นยังไงบอกต้องมีความรู้ก่อนซึ่งบางทีฟังเหมือนกับว่าเป็นคำพูด กว้างๆแต่จริงๆมันควรต้องมีนะเพราะว่าถ้า
ค่ะ
ใช่ครับ
ไม่มีความต่อให้มีความรู้เนี่ยเข้าตลาดก็ยังเจ๊งเลย
ค่ะ
นะครับแต่ว่าอย่างน้อยเรารู้ว่าเราเจ๊งเพราะอะไร
อืม
นะครับตอนนี้เนี่ยเห็นบอกว่าคุณหมอมีการเขียนหนังสือแนะนำอะไรพวกนี้ด้วย
ใช่ครับ
ครับอืมครับ
อ่า เล่มนี้
ครับ
สามสิบแปด กลยุทธ์คว้ากำไรในตลาดหุ้นนะคะเป็น
อืมครับ
ครับ
แนวไหนคะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ System Trade ที่เอาปัจจัยทางเทคนิคเข้ามาจับ
ค่ะ
อืม
อืม
ครับ
ครับ
คือก็จะเป็นการ back testing ก็คือการทดสอบไปในอดีตว่า อี เอ็ม เอ ตัดขึ้นเนี่ยซื้อตอนนั้นเนี่ยจะกำไรเท่าไหร่ หรือเอ็ม
ค่ะ
เอ ซี ดี ตัด Signal Line ขึ้น
ครับ
ตรงนั้นจะกำไรเท่าไหร่
ครับ
ซึ่งเป็นเป็น basic ของเทคนิค
อืม
ที่ทุกคนควรจะรู้อยู่แล้ว
ครับเพราะว่าไม่ใช่จ้องแต่อยากจะรู้รู้ระบบรู้ระบบคุณยังไม่รู้เลยว่าจะเอาตัวอะไรมาทำระบบคล้ายๆ
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
แบบนั้นใช่ไหมครับอืมในนี้มีการ
สุดท้าย
backtest ให้เห็นไหมครับ
backtest ให้เห็น
backtest ให้เห็น
มีด้วย
สามสิบแปด กลยุทธ์ครับ
อ่าถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปดูได้ตามร้านหนังสือทั่วไปนะคะ
อ๋อครับ ครับ
ครับ
สุดท้ายเรื่องของจิตวิทยาการลงทุนล่ะคะคุณหมอคะ เรื่องของระบบเอย system trade เอยมันดูเหมือนไม่ค่อยจะมีอารมณ์มาเกี่ยวข้อง แต่ต้องยอมรับว่ามนุษย์ทุกคนมีอารมณ์ในการลงทุน
อืมครับ
นะคุณหมอบริหารอารมณ์ยังไง แล้วก็มีแนวคิดในการเป็นยึดหลักยังไงคะ
เราต้องคิดว่าการเสียหายเนี่ย การที่ portfolio ลดลงเนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่ลึกเกินไปเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เป็นเรื่องของธรรมชาติของการลงทุน
อืมครับ
เราเสียเพื่อเราขึ้นต่อ
อืมครับ
ครับเราต้องยึดตามนี้แล้วเราต้องยึดถือวินัยเป็นอันดับหนึ่งยามที่เราเสียเนี่ย เราจะรีบออกจากตลาดไม่ได้
อืมครับ
ยามที่เราได้เนี่ยเราจะจะเราจะทุ่มเงินมาเยอะๆไม่ได้เราถือว่าเราดีใจแล้วเราจะทุ่มเงินไม่ได้วินัยเนี่ยต้องมาอันดับหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ครับ
ใช่ครับแต่เราก็ต้องมอนิเตอร์ว่าไอ้ที่เราเสียเนี่ยเราเสียอยู่ใน ระดับที่รับได้หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่เสียเสียกันแป๊บสักพักก็เงินทุนลดลง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นเนี่ยต้องมาทบทวนความรู้
อืมครับ
ค่ะ
อย่างนั้นต้องมาทบทวนความรู้แต่การเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ในตลาดหุ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องรอคือ คือมันลงเพื่อขึ้นต่อมันเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
ต้องรับให้ได้อืม
อืมแล้วคุณ
ใช่ครับ
ครับ
หมอมีจุด stop loss ไหมคะ ปกติ
มีมีมีตลอดครับแต่ว่า
ก็คือต้องทำตามระบบ
ทำตามระบบ stop loss ของผมเนี่ยจะไม่ได้ตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์ว่า
ครับ
ว่าเสียเท่าไหร่แล้วผมจะออกแต่ผมจะมี
ค่ะ
criteria ของผม
อืมครับ
ว่า ตัดลงอย่างนี้ดัชนีเพื่อนบ้านก็ลดลง
อืมครับ
ค่ะ
เงินบาทก็ไม่ดี
อืมครับ
ผมก็จะมี criteria ของผม
ครับ อืมครับ
อืม
แล้วก็ต้องทำตามนี้ตลอดจะจะจะอยู่ดีๆจะมาออกนอกระบบ
ค่ะ
ไม่ได้
ครับ
ค่ะสุดท้ายนะคะอยากจะให้แนะนำคนที่อยู่ทางบ้านอยากจะประสบความสำเร็จในตลาดหุ้น
เออครับ
คุณหมอคิดว่ามีอะไรที่จะแชร์เขาบ้างคะ
ครับ
ก็ต้องจริงจังกับมันนะครับ
ค่ะ
อืมครับ
แล้วก็ต้องอ่านหนังสือ
ครับ
ครับอ่านหนังสือเยอะพอสมควรทั้งหนังสือ
ครับ
ไทยหนังสือภาษาต่างประเทศ
ค่ะ
ครับ
ก็มีคุณค่าที่ต้องอ่าน
ครับ
แล้วก็ต้องติดตาม สถานการณ์อยู่พอสมควร
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับ
อ่า วันนี้ได้ไอเดียมากมายเลย
ได้ครับแหมครับ
แล้วก็รู้จักกับการลงทุนแบบ System Trade ที่มีการ Backtest ด้วย
ครับ
นะคะ ก็ตรงนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมออนันต์มากๆเลยนะคะ
ครับ
ยินดีครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ หมดเวลาของช่วงของ The Investor อีกแล้วค่ะพี่แมนคะ
ครับ
ยังไงก็ตามถ้าอยากจะติดตามผลงานของพี่แมนไปติดตามได้ที่ไหนคะ
อ่าเพจ Stockman Day นะครับ
ค่ะ Stockman Day ภาษาอังกฤษนะคะ
ครับ
ไปคลิกไลค์กันเยอะๆค่ะ ติดตามผลงานของหมวยไปที่เพจรู้ทันหุ้นบ่ายนะคะ ส่วนของคุณหมออนันต์เองอย่าลืมไปซื้อหนังสือของคุณหมอ สามสิบแปด กลยุทธ์คว้ากำไรในตลาดหุ้นนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับ
ติดตามชมคลิปวิดีโอย้อนหลังกันทาง YouTube นะคะ ในค่ำคืนของวันนี้ พี่แมนอัครพงษ์ขวงคณะชัยนะคะ จากแฟนเพจของ Stockman Day หมวย THANAWAN PANTHACHOT นะคะ รวมถึงคุณหมออนันต์ต้องลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ